ชาวราศีพิจิกครับกับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินส่องดวงความรักครับช่วงเดือนตุลาเดือนแห่งความเปลี่ยนแปลงกับใครหลายๆคน โดยเฉพาะราศีพิจิกก็เปลี่ยนกันนะฮะจะมากจะน้อยนะครับก็มาดูกันนะฮะ บอกก่อนนะครับคนราศีพิจิกครับในช่วงเดือนตุลาเนี่ยดาวราหูเขาย้ายแล้วนะฮะย้ายแล้วดี พิจิกย้ายแล้วต้องดีนะครับเพราะว่าราหูเนี่ย มันเกาะกินนะครับหรือว่าเป็นอุปสรรคกับเรามาเนิ่นนานปีครึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะครับเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังวนเวียนกับชีวิตเราอยู่นะแต่ว่ามันไม่เร่งงานหนักเท่าเดิมนะครับ แปลว่าคนเกิดในราศีพิจิก อะไรที่มันติดติดขัดขัดที่มันไม่ค่อยสบายกายใจโอเคมันจะโล่งโปร่งใจมากขึ้นแต่ว่ามาดู เรื่องงานก่อนช่วงเดือนตุลานะครับ ดาวการงานนะฮะคือดาวอาทิตย์ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย โดดเด่น ทำอะไรให้รีบทำได้ แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังมันต้องเก็บตัว ทำอะไรต้องระมัดระวังนะครับ ตาหูต้องไวเป็นพิเศษนะฮะอาจจะมีคนหมั่นไส้อิจฉาริษยากันแกล้งรังแกหรือว่า ดวงอาจจะมีงานหลุดตกหล่นเล็กน้อยได้ตลอดเวลานะครับ นั่นแปลว่า คนราศีพิจิกนะทำอะไรให้ทำช่วง ครึ่งเดือนแรกนะครับ จะสำเร็จได้ไวแล้วก็ดีกว่าช่วงครึ่งเดือนหลัง มีโอกาส ได้ข่าวดีเรื่องการงานด้วยเพราะว่าดาว การงานคือดาวอาทิตย์นะฮะแล้วโคจรตำแหน่งลาภะโชคลาภ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา มีข่าวดีๆเข้ามา แถมดาวพุธนะครับก็โคจรโดดเด่น ในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองสำเร็จด้วยมันก็มีโอกาสได้ โชคลาภจากการเจรจาติดต่อต่อรอง แสดงว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นครึ่งเดือนที่ดวงดีนะอะไรที่ติดติดขัดขัดในช่วงตั้งแต่กันยาที่ผ่านมานะครับครึ่งเดือนแรกของตุลามันดีขึ้นนะฮะอย่างน้อยทำอะไรให้รีบทำแล้วกันนะครับ แต่พอครึ่งเดือนหลังนะครับมันจะมีเรียกว่าเป็นเป้าสายตา เราก็ต้องระวังดีให้ดีๆ บางทีนะครับ เรื่องของ ถูกโฟกัสในที่ทำงานนะครับคนหมั่นไส้อิจฉาริษยากันแกล้งรังแก หรือโยนงานที่ยากๆมาให้นะครับ ไม่ธรรมดาเนาะคนราศี พิจิกนี่เป็นคนที่ทำอะไรตั้งใจจริงแล้วนะครับ คือจ้างร้อยทำพันนะฮะจ้างพันทำหมื่นนะครับคือทำงานหนักหน่วงเสมอเมื่อไหร่ที่ต้องรับผิดชอบอะไรสักอย่างนึงนะครับ มันก็เด่นตรงที่หัวหน้าชอบ หรือผู้ใหญ่เมตตานะครับแต่ว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะ เห็นแล้วแบบหมั่นไส้เหมือนกันเนาะ แต่แปลกนะครับแปลกอย่างคือ ถึงเจ้านายชอบใช้ แต่เจ้านายมักไม่ค่อยให้ นะครับผลงานหรือว่าไม่ค่อย ตอบแทนในเรื่องของผลประโยชน์ที่ควรจะให้เรานะครับมันเหมือนเป็นคนที่ถูกใช้งานนะฮะแต่ไม่ค่อยได้ผลประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับอันนี้ผมพูดในช่วงนี้นะครับแล้วก็ ในช่วงขวบปีนี้นะครับ อดทนนิดนึงเดี๋ยวปีหน้าดาวพฤหัสจะย้าย โคจรมะเร็งมีโอกาสได้ เรื่องค่าเลื่อนตำแหน่งคนช่วยเหลือสนับสนุนดีขึ้นหรืออะไรก็ตามนะครับแปลว่าช่วงเดือนนี้อดทนอีกนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะถ้าทำอะไรก็ตามช่วงครึ่งเดือนแรกให้รีบทำให้เต็มที่ครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงที่ พักฟื้นนะครับทำอะไรใน ออฟฟิศนะครับทำอะไรในช่วงนี้ที่อะไรง่ายๆคือเก็บเนื้อเก็บตัวแบบนี้นะครับผมเรียกว่าเก็บเนื้อเก็บตัวดีกว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับแต่ว่าครึ่งเดือนแรกนี่โอ้โห1นะครับมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา2นะครับเจ้านายใช้อีกแล้วนะฮะ3ผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างอาจจะให้ภารกิจหน้าที่การงานเพิ่มเติมเข้าให้กับเรานะครับแปลว่าช่วงครึ่งเดือนแรกงานเยอะนะครับงานหนักเป็นพิเศษแต่ว่าสำเร็จ ส่วนครึ่งเดือนหลังก็มีข่าวดีนะครับเป็นในเรื่องของ คนเมตตานะครับแต่ว่าให้ระวังคนหมั่นไส้เยอะขึ้นนะครับ แปลว่างานเนี่ยโดยรวมดวงเด่นนะครับดีมากนะ แต่ว่าต้องอดทนนะครับมันเบื่อคนนั่นแหละนะฮะเรื่องงานไม่ต้องกลัวเลยผมยังมองว่าคุณได้ผลงานดีด้วยแต่คนที่ทำให้คุณเหนื่อยนะครับต่อมาเรื่องของ ดาว การเงินนะครับช่วงนี้มีดวงไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นบรรเจิดขึ้น คุณอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะหาจ็อบพิเศษเพื่อที่จะหารายได้พิเศษนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หาตังค์เยอะหน่อยแต่ว่าสำเร็จในสิ่งที่เรามุ่งหวังนะครับ ใครที่สามารถรับจ็อบพิเศษได้จะมีเงินพิเศษเข้าใครที่กำลัง หาเงินทองเพื่อ จะซื้อของที่สำคัญสำคัญก็จะสำเร็จบางคนต้องการหาแค่ ชำระหนี้สิน ก็สำเร็จนะฮะก็ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ก็ดีเนาะ ประการสำคัญครับในช่วงนี้นะครับ มีโอกาสนะครับในระยะนี้ครับมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรพิเศษพิเศษนะครับอาจจะเป็นงานพิเศษหรือว่ามีเงินฟลุกๆเข้ามาด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าจะคาดหวังเรื่องเงินฟลุกๆหรือได้รับที่เราคาดไม่ถึงก็จะมีเข้ามานะครับนั่นแสดงว่าคนราศีพิจิกเรื่องเงินมันจะหมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินดี มีเงินชำระหนี้สินถ้าค้าขายขายดีหรือถ้ามีตังค์หรือว่าพอจะทำธุรกิจธุรกรรมนะครับมันก็มีโอกาสขยับขยายหรือไม่ก็ได้เงินพิเศษพิเศษเข้ามาหรือว่ามีออเดอร์ที่พิเศษพิเศษเข้ามานะครับแต่ว่าคู่แข่งนะครับช่วงนี้ เริ่มที่จะกดดันเรามากขึ้นนะครับอย่าประมาทนะครับ บางที ทำงานอะไรก็ตามเจอคู่แข่งก๊อปปี้เจอคู่แข่ง เอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีหรือว่าเจอคู่แข่งที่เขา ตั้งเป้านะครับตั้งป้อมจะสู้กับเรานะครับฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับกับคู่แข่งนะครับในทุกรูปแบบนะฮะถ้าคุณทำธุรกิจก็อาจจะเป็นคู่แข่งทางการค้า ทำงานออฟฟิศนะครับก็อาจจะมีคนเหมือนไส้ฉายสยานะครับที่จะทำให้เราเสียชื่อเสียงได้ต้องระมัดระวังนะครับแปลว่าเรื่องเงินเนี่ยเงินหมุนได้ดีนะครับ มีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจหรือเตรียมเงินเพื่อจะซื้อของที่มีราคาแพงๆนะครับแล้วก็มีข่าวดีเรื่องเงินทองนะฮะแต่ค่าใช้จ่ายเยอะโอ้โหค่าใช้จ่ายแบบมารัวๆเลยครับ ของบ้านของส่วนตัว แล้วก็ต้องซ่อมอะไรบางอย่างนะฮะคือมันเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็การเดินทางด้วยนะครับแปลว่าค่าใช้จ่ายช่วงเดือนตุลานี่เยอะนะฮะแต่ข้อดีคือมันหมุนได้ทันนี่คือจุดเด่นนะครับหมุนเงินทันนี่แหละนะโอเคนะครับและประการต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับโยแต่บอกก่อนนะครับว่าคนราศีพิจิกครับ มีโชคฟลุกๆนะครับ ช่วงเดือนตุลาคุณอาจจะเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จ หรือบางคนนึกถึงแต่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะแต่ผมมองว่าคุณอาจจะได้เงินรายพิเศษมากกว่าเงินเดือนทั่วไปนะครับนี่คือจุดเด่นนะครับเพราะบางคนเขา มีแค่เงินเดือนอย่างเดียวนะครับแต่คราวนี้มันจะมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นนะครับหรือถ้าซื้อของได้ของที่ดีราคาถูกกว่าปกติด้วยถูกกว่าตลาดทั่วไปด้วยนะครับ คนราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่หาของถูกได้เก่งนี่คือจุดเด่นนะครับนี่นะโอเคนะครับต่อมาเรื่องความรักนะครับ โอ้โหมุมดาวเรื่องความรักนี่โดดเด่นมาก ใครที่อยู่ราศีนะครับแล้วโสดอยู่นะครับไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยด้วย หรือโอกาสที่จะมีการเชื่อมสัมพันธ์นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับกับคนที่อยู่ด้วยนะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะอยากให้แฟนทำนู่นทำนี่ให้อยากให้แฟนซื้อนู่นซื้อนี่ให้อยากให้แฟนทำอะไรคือจะมีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จนะครับในเรื่องความรักเลยนะฮะผมมองว่าทั้งโสดทั้งไม่โสดเนี่ยความรักดี ดาวความรักคู่ครอง คนราศีพิจิกคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ช่วงนี้โคจรอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าเรือนภพกัมมะการงานแฟนเป็นเรื่องแรง ช่วยเหลือเรื่องต่างๆนานาให้แฟนได้ตำแหน่งที่โดดเด่นแปลว่ามีโอกาสที่เขาจะมีความสุขหรือว่าความสำเร็จอะไรบางอย่างของเขานะครับเราก็ชื่นใจตาม แล้วแฟนเรานะครับในช่วงนี้พอจะเป็นที่พึ่งพิงในบางเรื่องนะครับต้องบอกในบางเรื่องเพราะว่า จะให้ช่วยทุกเรื่องเลยมันคงยากนิดนึงแต่ว่าเขาจะช่วยเต็มที่ในสิ่งที่เขาทำได้นะครับแปลว่าช่วงนี้พึ่งพาอาศัยกันได้นะฮะดาวความรักเด่นนะ แต่สิ่งที่ต้องระวังครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสูงนะครับมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับในเรื่องการหมุนเงินใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็เตือนนิดนึงนะครับช่วงนี้เขาจะดื้อๆหน่อยนะครับคือคุณอย่าเพิ่งไปอารมณ์เสียใส่แหละนะครับหรืออาจจะมีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาในบ้านนะครับเป็นสัตว์เป็นอะไรก็ตามนะครับแปลว่าช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับ มีเรื่องดีๆเข้ามาหานะครับ แมวมาหาหมามาสู่นะครับเลี้ยงไว้ได้ไม่เป็นไรให้โชคให้ลาภด้วยแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วยเหลือนะครับถ้าเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ตามจะมีคนช่วยเหลือดาวความรักโดดเด่นอีกอย่างคือถ้า ช่วงนี้นะครับ เราเอ่ยปากขอให้ช่วยบางเรื่องที่บางทีมันยากนะครับ เดี๋ยวแฟนช่วยไม่ได้เดี๋ยวไปหาวิธีช่วยให้อีกทางหนึ่งได้นะครับนั่นแปลว่าดวงคนราศีพิจิกนะฮะ ช่วงขวบเดือนตุลาดวงเด่นหลายเรื่องอุปสรรคยังเหมือนเดิมนะครับระวังอุบัติเหตุหรือมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยแล้วก็ระมัดระวังอย่างครับคือดาวอังคารคือดาวประจำตัวนะครับอยู่คู่กับดาวพุธปากไวปากแรงนะครับระวังผมห่วงหนึ่งเรื่องคือปากวาจา หรือการยื่นเอกสารก็ต้อง รัดกุมรอบคอบนะครับ แต่ว่าอารมณ์จะไวอารมณ์จะร้อนระวังจุดนี้ด้วยนะฮะแล้วคุณจะเบื่อเซ็งเบื่อเซ็งเซ็งกับคนใกล้ตัวบางคนนะช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นเดือนที่คนใกล้ตัวคุณกวนประสาทเหลือเกินหรือว่าทำอะไรที่ใช้ไม่ค่อยได้นะครับคือให้ทำนู่นทำนี่บางทีก็กระบิดกระบวนเลยนะครับฉะนั้นอย่าไปซีเรียสมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแค่เบื่อคนบ้างบางเวลานะฮะแต่โดยรวมแล้วดวงดีขึ้นนะครับ มีข่าวดีๆมากมายเข้ามา แล้วก็มันจะมีเรื่องการหมุนเงินที่หนักหน่วงนะครับฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเบรกไว้ก่อนนะครับโอเคนะฮะถือว่าโชคดีมากๆนะครับสำหรับคนราศีพิจิกนะครับในช่วงเดือนตุลาความเปลี่ยนแปลงทำให้คุณดีขึ้นครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ